สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาอีกแล้วพี่น้องครับ พ้อกับพี่น้องแฟนคลับ FC พ่อแม่เฮาอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> พาพี่น้องเฮามากลนยาครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเฮามากลนต้นยานะครับ โอ้ย อาการบ่ค่อยดีปานใดนะครับพี่น้อง ท้องบ่ดี แม่ลำเภาเลยว่าสิพาไปเอาต้นพังคีมาต้มว่าซั่น
ต้นพังคี
ต้นพังคี พี่น้องเฮาหลายๆคนอาจจะฮู้จัก หรือหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้จักนะครับพี่น้อง เป็นยานะครับพี่น้อง อยู่นำบ้านเฮามีทั่วไปบ่แม่
มี อยู่บ้านบ่อึดบ่อยากดอก
หมายถึงว่าคือบ้าน คือซะส่วนมากสิมีแม่นบ่
แต่ว่าหาลางบ้านบ่มี
หาลางบ้านก็บ่มี
เออ มันสิมีอยู่แต่บ่คือกัน แต่ต้นพังคีมันสิหอม
หอมบ่
หอม
ใช่เบิ่งให้พ่อดมเบิ่งจักบาดเด้อ
เดี๋ยว เอาอันฮากมันมาให้ดม
เอาโทษเด้อพี่น้องนะครับ นี่ใบครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ให้พี่น้องเขาเบิ่งต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเขาเบิ่งต้นพังคีก่อนนะครับ เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านเฮานะครับ
พื้นบ้าน
นะครับ
เอาไปใส่อัน
โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่
เห็นปะ ฮากมันนี่หอมหอม
อ๋อ
<coughs> ฮากนี่หอมเลย ดมก่อน
แม่นี่นี่หอม
หอม แต่ว่า
แต่ว่าหยังแม่
แต่มีตาแว่ดิ
มีตาแว่แบบใด
ขม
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 หวานเป็นลม ขมเป็นยาครับพี่น้อง
แม่นนี่เอาไปต้ม
นะครับ
<coughs> คันบ่ต้มกินกะ เขาเจ้าบด บด บด บดเฮ็ดเป็นลูกกลอน เอาใส่กับน้ำผึ้ง
พอดีน้ำผึ้งเฮาก็มี
น้ำผึ้งก็มี
แม่น
นี่
อ๋อ แต่ว่าจะไปต้มซะก่อน นี่ครับพี่น้อง ต้น
แม่น มันเบิด
แม่น แม่น
บ่อึดบ่อยากดอก อยู่บ้านเฮาน่ะ บ่อึดอยู่นำโคก
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นพังคีนะครับพี่น้อง ต้นพังคี พังคีกับฮอกดอนนี่แหละ
<laughs>
พังคีกับฮอกดอน เอาใส่ถุงนี่ เอาใส่
เอากำไว้
เอากำไว้นะครับพี่น้อง เอาใส่ตารถ
เอาฮากมัน
คือฮาก
คือนั่งลงก่อน ขอได้เด้อ คุณพ่อคุณแม่
พาพี่น้องเข้ามาเอายานะครับพี่น้อง ครับ พี่น้องเฮาหลายๆคนอาจสิสงสัยว่า เอ้า ผู้ใดเป็นหยังคือได้มากลนเอายาไปต้มสู่กันกิน คือบ่ไปหาหมดหาหมอ หมอก็ไปหามาแล้วพี่น้อง หมอก็ไปหามาแล้วนี่ครับ แต่ว่าแม่ลำเภาเลยว่าไปเอาต้นพังคี ผู้เฒ่าอยู่รอข้างเฮือนเพิ่นก็ว่าไปต้นพังคีแล้วมาต้มกินว่าซั่น เอาฮาก
อาจารย์ตายแหละพี่น้อง
แม่นครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ผมเป็นกระเพาะ
ท้องบ่ดีมาแต่ใดละ
ครับ คันหาวเนี่ยก็เป็นซั่นโลดนะครับพี่น้อง
หาว
นะครับ บ่กล้าไปหาหมอ ย้าน
ย้าน
ย้านคนหลาย <laughs> ย้านคนหลาย ก็เลยบ่ไปหาหมอ ย้านคนหลาย
เอาฮากไปตากแดดไว้จักหน่อย
โอ้ เอาฮากไปตากแดดไว้ คือทั้งเบิดนี่ใส่ได้เบิดเลยแม่นบ่แม่นี่ คือส่วนผสม คือทั้งใบทั้งหยังได้เบิด
บ่ เอาแต่ฮาก แต่ฮาก แต่ฮาก
ฮากกับลำต้นแม่นบ่
เอาฮากขึ้นมาหา นี่
โอ้ จักหน่อย
เออ ตัดเอาแต่ฮากมัน
คือสรรพคุณทั้งยาเพิ่นนี่เป็นแก้หยังนี่แม่
แก้ท้อง
แก้ท้อง
แก้โรคท้อง
โอ้ คือผู้ใดเป็นยึง เป็นยึง เป็นเจ็บท้อง
เว้าจักเว้าเนาะ อย่าว่าเว้าหยาบ กินแล้วตดดีขนาด
ขับลมในกระเพาะอ๋อ่ขับลมในกระเพาะครับพี่น้องนะครับ
แม นแม่น
ต้นพังขี้บ้านเฮานี่ครับพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดที่เป็นท้องเป็นหยังอยู่นี่คือจังผมสิเนาะพี่น้อง คือไปกลนเอามากินนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆนะครับ ลักษณะต้นเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเป็นใบมีขนนี่จักนิดๆนึงนะครับ คือเอา หากของต้นพังขี้ขึ้นมาจักน้อยๆนึงขึ้นมาหาลำต้นจักหน่อย เอาไปตากแดด
เอาแตะหากมันนี่ล่ะดีที่สุด
เนี่ย เอาแต่หากดีที่สุดเราเอาไปตากแดด
ตากแดดแล้วก็
ให้แห้ง นะครับ ตากแดดในแห้งล้างดีๆตากแดดในแห้งเราจะเอาไปบดคันเรามีเครื่องบดเราก็บด
แม่น
ผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นยาลูกกลอน
ที่แท้เลย
คอรอแคแลนะครับพี่น้องแล้วก็
ก็บ่ได้หาก
หรือว่าเราสิ ใส่ส่วนหากนี่ล้างดีๆแล้วก็ต้ม
ต้ม
นะครับนะต้ม
กั้นกินโลดกั้นใจกินโลด
นี่ ทั้งขมนี่เพิ่นว่าบ่ได้เว้าบีว่าซั่น
<laughs>
ผมก็สิลองเบิ่งผมก็บ่เคยกินมึงคือกันนะครับผมก็เป็นท้องมันนี่โดนแล้วนะครับ แต่เพิ่นว่าคือสรรพคุณนี่คือดีมากมายก่ายกอง นะครับ ได้ยินแต่แม่ลำเภาว่าอันพี่ชายใหญ่เพิ่นอันตาหงอก ยามเราอย่างนี้แล้วยำกินโลดว่าซั่น
ปวดขาว่าอย่างนี้ลุกขึ้นตั้งหลัก
<laughs> ขึ้นตั้งแล้ว
นั่งเขาปวดขา
นี่ครับคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาหายานะครับ ผมจะไปกินเบิ่งนะครับผมเป็นท้องมานี่โดนแล้วล่ะ นะครับเป็นท้องมานี่โดนแล้ว
โอ้ย
เอาก้นแม่ก้น มันเป็นหินมาแต่แม่น้ำพ่อว่าก้นยาก
เป็นหิน ก้นมาบ่ได้หากมัน
เดี๋ยวไปก้นเอาหมองไหมอยู่ทั้งบาหลายอยู่บ่แม่
หลาย
บานี่หมายถึงหยังนี่
คันบากะมันเป็นห้อมเป็นห้อมที่น้ำที่ไหลลงนั่นล่ะก็เจ้าเลยเอิ้นบาทั้งนี้เนาะ
โอ้เป็น
นี่ล่ะเอาที่มันน่ะไปต้ม
ไปพี่น้องครับขึ้นไปเอาหมองไหม
หลายโพดล่ะแต่ว่า
แม่น
เฮาย้ายหม่องมันเป็นขี้หิน ขุดลงไปเป็นขี้หินเฮาไปเอาหม่องขี้ดินทรายจังได้หากมันเลิกๆ
ไป เอาโอ๊ตเนี่ยโอ้ยมือกับไปส่วนขากล้องพี่น้องได้สิตาได้
คนนี้มันรอคนข้างนี่แหละ
อยู่ข้างหนทางก็มีไหมพี่น้อง
เบิดดอกคุณ
บ้านเพิ่นหลาย ใช่ โอ้พุ่นก็แม่นนี่ก็แม่นคือกันพี่น้อง
หาหม่องกินไข่ซื้อ
โอ้หาหม่องดินทรายซื้อซั่นแม่ลำเภาว่า โอ้พี่แม่นเบิดเลยพี่น้องมีแต่แนวเดียว ครับนี่ครับ พี่น้องเฮาผู้ เป็นท้องเป็นไส้นะครับลองเอามาต้มกินมึงได้อพี่น้องเลยนะครับมียาดีก็บอกกัน นะครับมียาดีก็บอกกัน โอ้ต้นช่วงจะเอาง่ายอยู่ ดินทรายมาแม่นี่
ใช่ล่ะ
เอาง่ายเลยบาดแม่แล้ว <laughs> เอาปัวกันฮักกันแพงกันสองเถาอยู่น้ำกัน ปัวไว้ถ้าให้ปัวไว้ถ้าถือกล้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง <laughs> นะครับ คันเว้าจังซี่พี่น้องบ่เชื่อได้หมู่ข่อยบ่เชื่อดอกว่าหมู่เจ้าผิดกันว่าซั่นบ่ผิดจักเทื่อดอกพี่น้องนี่ครับ ฮักแพงแบ่งปันฮักกันนี่คือกันกับพี่น้องนะครับ ฮักแม่ลำเภากับจานตายนะครับพี่น้อง เอาให้ได้หลายเด้อแม่ฮัก หมอยา บ่แม่นเป็นแต่หมอลำตัวพี่น้อง เป็นฮอดหมอยา ได้ยินอีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าข้างเฮือนเพิ่นเว้าสู่ฟังดอกนะครับ เพิ่นว่าไปเอาต้นพังคีเด้อมาต้มกินว่าซั่น ปีกายก็เป็นกับแม่ อีแม่ปีพาไปหาอยู่บ้านแพงบ่มี มาอยู่บ้านแพงเลาะเบิดโคกล่ะ บ่มีมานะ แม่ลำเภาไปหากับแม่ปี ไปฮอดบ้านเหล่าโพพุ้นก็บ่มี เอามาต้ม หังบ่มี ก็เลยได้ไปซื้อ อัน อิหยังก็ ไอ้ วะ อิหยังก็ขมิ้นชัน โอ้ย ผมก็ได้เนาะ โอ้ นี่ติ ฮาก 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 พี่น้อง ได้มา
ว่าฮากลึกๆ ว่าซั่น ปวดขาดก่อน
นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ของแท้ยาดีนะครับ ยาดีพืช ยาสมุนไพรพื้นบ้านเฮานะครับ
ฮากลึก
ๆ ฮากลึกๆ ว่าซั่น แม่ลำเภาว่า เอา ใส่ถุงนะครับ บนขุดขี้ปมเด้พี่น้อง บนขุดขี้นูนนี่ขุดยา <laughs> เห็นแม่ลำเภาถือเสียมพี่น้อง ก็พาข่อยไปกลนขี้นูนอีกแล้ว พาข่อยไปกลนหยังน้อแม่ใหญ่เภานี่ว่าซั่น บ่แม่นครับพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องมากลยา นี่ครับ ได้บ่แม่
ได้ ส่งฮากใหญ่ในจักหน่อย
โอ้ ฮากใหญ่ในจักหน่อยว่าซั่น กำเมื่อยจะอาบน้ำอีกได้นี่ <laughs> นะครับ เอา พี่น้องเฮาผู้อยู่ทางไกลทางไกล ครับพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมหายาไปนำนะครับ พี่น้อง นะครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาบ้านเฮา นำฮั้วนำสวนนะครับ ป่าอ้อยแน่ นำนั่นนำนี่แน่นะครับ พี่น้องครับ ผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองนา ทางกรุงเทพฯกรุงไทย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้แม่ลำเภากับจารย์ต่ายนะครับ ขอบคุณอีหลีนะครับ ฮักแพงแบ่งปัน ขอบคุณนะครับ ถ่ายให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น โอ้ย คิดฮอดบ้านหลายว่าซั่น ผู้ลางคนว่า อันนี้คันแม่นสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยพี่น้องแล่นเล่นดีๆ เด้นี่ <laughs> ป๊าด ตัวบาดนี้ ฮากบักใหญ่เลยบาดนี้ ฮากบักใหญ่เลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ฮากใหญ่ๆ สิจั่งเป็นยาเพิ่นว่า
ยาดี เอาถมเด้อ อันผู้เพิ่นสัญจรไปมามันสิลมขุมอันยา นี่ครับ เอาหลายปานใดนี่แม่
เออ เอาไปซ้ำเฮากินได้ละ มาขุดเอายามใดก็ได้เนาะ
โอ้ มาขุดเอายามใดก็ได้นะครับ
ก็อยู่ใกล้ๆ นึง
อ๋อ เฮาไปต้มใส่กาเฮาธรรมดานี่แม่นบ่
ต้มใส่กา ต้มใส่หม้อเฮานี่ล่ะ
แล้วก็รินเอาน้ำไว้
รินเอาน้ำไว้ คันเป็นบ่ได้รินกิน ต้มบ่ได้ก็กินบัดนั้น
โห ต้มบ่ได้กินบัดนั้น คือสิบ่ให้ต้มไว้แม่นบ่
ก็ได้เบิด
โอ้ ก็ได้
บางคนมันต้มพอใส่ตู้เย็นไว้
เออ ก็สิคิดว่าสิว่างั้นแหละ ไปเอาพุ่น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 
แต่ซุมื้อนี้เพิ่นว่าต้ม ต้มพร้อมกินพร้อม มันจั่งค่อยได้อรรถรส
ต้มพร้อมกินพร้อม โอ้ อยู่อุ้มนี่หลายเด้อพี่น้อง โอ้ ต้นนี้น้อยนี่ฮากหลายตัวนี้
ฮากหลาย
แม่ๆ นี่ๆ เอานี่ก็ได้
ฮากลงลึกๆ
แม่นี่เอานี่ก็ได้ มีแต่ซี่ มีแต่ซี่ ว่าสิว่า <laughs> มีแต่ซี่ แต่ซี่ แม่หมอนะครับ โอ้ ฟังเสียงกำลังจุกโลดจ้ะ บ่เป็นตามีขี้หินดีแม่ข่อย ฮะ
บ่
โอ้ หลายครับพี่น้อง พี่ต้นน่ะแฮงใหญ่แม่อยู่ในป่าน่ะ นั่นน่ะ ต้นน่ะแฮงใหญ่เลยน่ะ นั่นน่ะ ต้นน่ะใหญ่เลย นั่นน่ะ อยู่นำบา นำไฮ่ นำหัวไฮ่ปลายนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง
นะครับ โคกนำโนนนี่
อยู่นำโคกนำโนนนะครับ พี่น้องเฮาผู้ใดเป็นก็ลองไปเอามาก่นกินเบิ่งว่าสิแม่นบ่นะ เพิ่นว่ากินแล้วมันเป็นยาขับลมในกระเพาะว่าซั่น แก้เจ็บท้องเจ็บไส้ เป็นผู้ใดเป็นกระเพาะเป็นนั่นนะ ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียกแน่นเฟ้อว่าซั่น จื้อลือจื้อลือขึ้น กินหยังก็ลำบาก กินแล้วเข้าไปแล้วก็บ่เอื้อมว่าซั่น เพิ่นว่าเอาไปเอามาลองมาต้มกินเบิ่ง เพิ่นว่า สมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ดีนักแลว่าซั่น อ่ะ ขุดแม่ขุด นี่ครับ เอา ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง บาดนี้ ได้ละ เอา อยู่ในถุงก็มีหลายเติบอยู่นะครับ คลิปนี้
มัด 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 ส่ำนี่ล่ะ เฮาก็ต้ม
ส่ำนี้ ส่ำนี้เฮาก็ต้ม เอา คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาหายาดีปัวกันนะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปหน้าเอาไว้กับใหม่นะครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ